มีหนูสองตัวพลาดตกลงไปในถังที่เต็มไปด้วยครีม ซึ่งหนูตัวแรกท้อและยอมแพ้ในที่สุด และมันก็จมครีมตาย หนูตัวที่สองดิ้นรนสุดชีวิต พยายามจะตะเกียกตะกาย จนทำให้ครีมที่อยู่ในถังนั้นกลายเป็นเนยแข็ง จนทำให้หนูตัวที่สองนั้นสามารถยืนบนเนยแข็งได้ จนปีนออกมาจากถังและสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ เรื่องนี้ให้ข้อคิดได้ว่าวันใดวันหนึ่ง เราก็คงต้องพลาดที่ตกลงไปในถังครีม ที่เจอปัญหาและอุปสรรคเข้ามามากมายด้วยกันทั้งนั้น และเราก็เลือกได้ว่าเราจะเป็นหนูตัวแรกหรือตัวที่สอง ซึ่งคุณจะปล่อยให้ปัญหาอยู่เหนือสูงคุณ และจมครีมตาย หรือจะดิ้นรนสู้ชีวิตเพื่ออยู่เหนือปัญหา จนสามารถผ่านปัญหาและอุปสรรค และยืนบนเนยได้แล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่ว่าวันนี้คุณจะเจอปัญหาหนักเท่าไหร่ ท้อแท้มากเช่นไร สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนคือ คุณเลือกได้ว่าคุณจะเป็นหนูตัวไหน เพราะการดิ้นรนสุดชีวิตบวกกับระยะเวลาที่นานพอ มันไม่เคยทำให้ใครแย่ลง ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นไปได้นะครับ เรื่องนี้ได้แนวคิดมาจากหนังเรื่อง Catch Me If You Can แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ผม Show Earth ยศธร สวัสดีครับ